สวัสดีครับ ผม Distortion Get something to turn in my style <laughs> โอเคครับผมก็ต้องกราบขออภัยนะที่นี้นะฮะ เนื่องจาก ผมมีปัญหากับ PSX ประมาณ2วันได้ <laughs> คือผมไม่รู้มันเป็นอะไรนะฮะ แล้วแม่งเสือกเป็นเฉพาะตอนอัดแฟลชเนี่ยด้วย ผมเลยหาสาเหตุไม่ได้ว่า มันเป็นที่เกมหรือเป็นที่ Emulator หรือเป็นที่ Flap นะฮะ บอกไม่ได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้คิดว่าได้แล้วแหละ เพราะหลังจาก พอดีไปเจอ อีมูเวอร์ชันใหม่มานะฮะ ก็คิดว่าน่าจะเล่นได้นะ โอเค ไม่น่าจะมีปัญหานะครับแต่ หลังจากจบ part 4นะฮะ ก็จะ เราก็ได้คุยกับอนเนตแล้วก็มันจะมีฉากหนึ่งที่ผมตัดออกไปก็คือพอ หลังจากที่คุยกันเสร็จเรื่องวิลเลียมเนี่ยก็ ได้ยินเสียงกรีดร้องของเชอรี่นะฮะ ก็ claire ก็บอก เราแยกย้ายกันหาดีกว่า โอเค ฮะ นี่วาวมีประโยชน์นะฮะ เรา ติดวาวมาด้วยแลมเป็ดปะล่ะ ตอนนี้ผมภาวนาอย่างเดียวนะฮะ อยากให้เกมมันค้างนะ หวังว่านะ <laughs> จี๊ดอะจี๊ดปะล่ะ สุดอะ เปิดประตู นะฮะ ก็ถามกันเข้ามา ก็จริงๆก็ไม่ได้ถามกันเข้ามาเยอะหรอก แต่ก็ถามกันมาเรื่อยๆ <laughs> พี่เพื่อนห้าจะมาเมื่อไหร่นะฮะ นะครับว่าพยายาม ผมจะพยายามเคลียร์ให้มันจบเป็นเกมๆนะ ผมจะไม่ค่อยเล่นสลับกันสักเท่าไหร่นะฮะ เคลียร์ให้มันจบๆไป เฮ้ย
Sherry!
เฮ้ยจิ้งจก เฮ้ย โอ้โห จิ้งจกบ้านป้าแกสิตัวเบลอ โคตรไอ้เคี้ยมฮะ โอ้ หายแล้วมึง มันไล่ไส้แล้วมึง สเปรย์ถังต้ม เฮ้ย เฮ้ย นี่ดู เดินเล่นแล้วเนี่ยกูเดินเล่นรอแล้วเนี่ย ไอสัตว์ ปากแหวงปากแหวงเพดานโวนะฮะ แม่งโวทั้งลูกตาทั้งหน้าเลยเหี้ย โอ้ นะฮะ เปิดครับเปิด แจ๋ว ไอ้เหี้ยเปิดมายัง <laughs> ประจำ นะฮะเปิดมาแล้วครับแต่ลืมอัดแฟบนะฮะถุยชีวิตเลยนะฮะ ว้าย
Come on, wake up, Sherry.
ตื่นได้แล้ว ขี้เศร้าขี้เศร้ามานอนอะไรตรงนี้ ตรงนี้ใช่ที่นอนที่ไหน
My stomach. It hurts.
อ๋อฉัน
Don't worry. You'll be fine.
เจ็บหน้าอก
Come on.
ฉันเจ็บหน้าอกเหลือเกินอ่ะมาเดี๋ยวเค้นนมให้นะลูก
Let's go.
<laughs> เก็บเยี่ยม มาเร็วมาเร็ว สาวน้อย ไม่ดีทำไม่ไว เสียงที่กรีดร้องเมื่อกี้ก็คือ dr.william นะฮะซึ่งเป็นพ่อของเชอรี่นะฮะโอ้ ภาคนี้เชอรี่ถือว่ามีบทบาทไม่น้อยนะถึงจะเป็นแค่เด็กก็เหอะนะโอ้ มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น อยู่ด้วยนะฮะโดยที่เธอไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรอ่ะเพราะเธอยังเด็กอยู่ มีขี้อะไรก็เก็บมาครับเก็บแม่งไปเรื่อยครับชีวิต มาเร็ว ที่รัก นะครับก็ภาค6จับคู่กับเจ๊กก็ จะได้เสียกับเจ๊กไหมฮะ <laughs> หาเงินนะฮะก็2 วันก่อนนี่ก็ เคลียร์งานที่ออฟฟิศยาวเหมือนกันก็เลยไม่มีเวลามานั่งเคลียร์ปัญหาที่ตัวเองเกิดนะ มานี่เธอ ให้มัน คล่องๆ ดึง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 ฉันจะพาเธอไปว่ายน้ำ โอ้ ปล่อยมันฮะมันกัดเชอรี่ไม่ได้แล้วครับ เชอรี่มันเตี้ยกัดไม่ถึง สัตว์ ไป ยุ่งกูนะเว้ย สับเปลี่ยนเครื่องซักผ้าก่อน เฮ้ย เจอเส้นทางใหม่แล้ว ต้องรีบไปครับ อี เยี่ยม โอเคครับไปต่อฮะ เดี๋ยว เสร็จระหว่างทางก่อน <laughs> เดี๋ยวมีปัญหาอีกนะฮะ ปัญหามีไว้ให้แก้ไขครับนะฮะเจอปัญหาทุกครั้งก็ ต้องหาทางแก้ให้ได้ ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตามนะครับ <laughs> เฮ้ยวิ่งวนอะไรตรงนั้นล่ะ งำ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 หาวกันนะฮะ โอ้ปวดหลังแท้เนาะ แคสเสร็จปุ๊บตัดต่อแล้วก็นอนฮะสบายนี่ เคยเก็บกุญแจตรงนี้รู้เปล่า นะฮะมันไม่โชว์แสงนะตรงเนี้ย กุญแจดอกนี้มีค่าครับ นี่มานี่มานี่เธอ จะพาเธอไปเที่ยว พาเธอไปเที่ยวรถไฟ ดึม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 ปักปัก เฮ้ยจะอาปักปัก ตรงนี้มีของให้เก็บไหม ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงถอยมาก่อน อีเชอรี่ เนี่ย ไม่อยากยิงปืน พกมันรู้สึกเปลืองไอ้เฮียนี้ต้องปืนพก ตัวเดียว ไกลละไปอ่ะ งำ ปากดีมาก นี่ นะครับคุณจะเห็นศพซอมบี้ตรงนี้อยู่ตัวหนึ่งนะฮะซึ่ง เดี๋ยวกูแดกยาก่อน ของตรงนี้นะครับ บางคนส่วนใหญ่น่าจะรู้กันแล้วนะฮะใครเคยเล่นบ้างนี่เดี๋ยวเก็บตรงไหนเก็บเด้ โอ้ยชื่อเล่นยืนขวางอยู่เฮ้ยปืน spark shot นะฮะ มันคือปืนไฟฟ้า แลมเป็ดปะละ โอ้ นี่เราเธอ ดึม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  ผมตั้งใจว่าจบ claire จบลีออนเดี๋ยวจะต่อด้วยฮัง ฮักใช่ป่ะฮัก ฮักในเรื่องพิเศษ <laughs> แต่เดี๋ยวฮักเดี๋ยวค่อยเล่นที่หลัง ก็จบลีออนเสร็จก็จะไปต่อเกมอื่นแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ปัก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  ตึงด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 ึง เอา แอก ตายสิเฮ้ย ปุกปักปุก ไอสัตว์ อัดไข่เคยเห็นไหมนี่ โอ้โหโอ้โหเหี้ยเกือบแล้วมึงไอสัตว์ตกใจ <laughs> โอ้ ชิบหาย มาไม่ซุ้มไม่เสียง นี่เรา กุ้งแกง จง เดี๋ยวผมเก็บริบบอนนะฮะเผื่อใช้นะครับปกติผม save กับอีมูฮะไม่ได้ใช้อิงริบบอน แง้ม ตื้อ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 วาวนี่เก็บไปเลยไม่ได้ใช้แล้วฮะไม่มีประโยชน์แล้วฮะ <laughs> อีนี่เก็บไอ้กุญแจนี่เก็บไปก่อนเอาอันนี้มา เอาเฮียอะไรอีกครับ เอาเฮียอะไรดีเนี่ยเดี๋ยว เราเก็บของ ดึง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 ปืนไฟฟ้านี่ ก็ดูเหมือนจะแรง <laughs> แต่ไม่ได้แรงอย่างที่คิดฮะ เราเก็บปืนไฟฟ้าไปก่อนดีกว่า เราไว้ถึงที่หมายแล้วเราค่อยใช้ ไอ้สัตว์ เก็บแม่งอีลุงตุงนางไปหมด โอเค ถือไปประมาณนี้ นี่ของที่เราจะถือ คอมไบ เปลี่ยนกระสุน เยี่ยม ไปเลยเชอรี่ เชอรี่ ดึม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  ดึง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 นี่มันรถไฟนี่หว่า นะฮะ โอ้ yeah ผมเล่นภาคนี้ผมไม่ต้องกลัว spoil เลยนะครับเพราะว่า มึง spoil ไม่ spoil กูก็รู้หมดแล้วแหละ <laughs> อยากรู้อะไรมาถามนี่นะฮะ ดึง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  สัตว์ แจ yes โอเคครับเราจะลงไปสู่ ข้างล่างกันนะฮะไปเราจะไปข้างล่าง อ้าว เย็ด โอ้ ลงไปไหนก็ไม่รู้ลึกมากเลยนะ
Claire, my stomach. My stomach hurts.
อ๋อเชอรี่ เจ็บหน้าอกนะ
Hang in there, Sherry.
ใช่ป่าวะ stomach
Her forehead's burning up. I've got to hurry before the embryos pupate.
ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดผมก็ขอโทษด้วย <laughs> อุ้ยใครมาเคาะประตูวะไอ้ห่าชิบหาย เอ้า อีควิปออกทำไมล่ะเฮ้ย เปิด ดืดึมดึมดึมโอ้คุย What is เฮ้ย นะฮะ เดด dr.william นี่คือ G ครับ โอ้โห สู้กับ G แล้วอันนี้เป็น G ร่างสอง ไอ้เหี้ย ต่อยกัน อัด เอื้อโดนตวัดไปสองทีนมแทบแตก นมแตกไอ้เหี้ย นมรั่วเลยมึง แดกก่อนเฮ้ย ไอ้จี ไอ้จีเหี้ย มึงอย่าโหดเลย เดินมาเหมือนวูล์ฟเวอรีนเลยเหี้ยวูล์ฟเวอรีนข้างหนึ่ง ตบ ตบ ตบเหี้ยอะไร สุกแล้วมึงอะ คุกเข่าไปซะ อ๋อ ยอดเยี่ยมนะโดนตบนมไปสองทีฮะนมแตก <laughs> บูช แม่งกูว่าโดนทีแรกตัวขาดแล้วมั้งฮะเล็บยาวสักขนาดนั้น โอเคครับรู้สึกเราจะถึง ชั้นล่างแล้วนะฮะ
Sherry.
ดูเชอรี่จะอาการหนัก เดี๋ยวสู้กับจี คือก่อนหน้านี้ผมอัดเกมแล้วตอนที่เจอจีนี่แหละมันค้างจุดเนี้ย แล้วมันแก้ไม่ได้ครับผมเลยนั่งหาแบบโอ้โห หาจนปวดหัว นะฮะก็มาเจอ ไอ้ PSX เวอร์ชันใหม่นี่แหละ พออัดปุ๊บ พอลองเล่นปุ๊บเฮ้ยมันเล่นได้เว้ยก็โอเคก็เลยโอเคเลยฮะ สบายแล้ว
Claire?
Oh,
แล้ว
you're finally awake.
Isn't this...
That's okay. You keep it. I'm sure it'll keep you safe.
Thank you, Claire. Even though I'm an only child, neither of my parents ever spent much time with me because of their work. I grew up alone, but now that you're with me, I finally have someone to rely upon.
Sherry.
ครับก็เชอรี่บอกว่า
Rest here for a bit.
อะไรวะ
I'll be right back.
มึงอย่าเพิ่ง ขัดสิ
As soon as I found the antidote for you.
เชอรี่ก็เล่าเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองให้ฟังเกี่ยวกับครอบครัวว่าเขาไม่ใช่เด็กที่ มีความสุขกับครอบครัวเท่าไหร่นะเพราะ พ่อกับแม่ไม่เคยมีเวลาให้เขาเลยนะฮะ เพราะว่าพ่อแม่เขาทำงานตลอด ประมาณนี้นะ เก็บของนะรู้สึกว่าเราจะมาอยู่ในส่วนของ แลบ ด้านล่างนะฮะ สเปรย์ ไม่เอาเอานี้มา เอาอะไรอีก กูจะเอาอะไรอีก <laughs> เอานี้มา เอานี้มา นี่เก็บไปอ่ะนี่เก็บไปอ่ะ ไม่ใช่สัตว์ ดื้อดื้อดื้อโอเคครับ ตอนนี้ของเราจัดเต็มมากฮะ <laughs> กูถือปืนไฟฟ้าก็เลยครับ ดูดิมีอะไรให้เก็บโอ้ ปืนไฟ ไม่ใช่ลูกกระสุนไฟกระเน็ตไฟกระเน็ตไฟ โอเคครับ save ตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะฮะ part นี้ก็คงจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ part หน้าน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละก็เดี๋ยวกะจะเล่น part หน้าทีเดียวให้จบไปเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ